ลงมันได้มาประมาณ120 เมตรก็ฮอด งามขนาดเลย
ลงไปเลยได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกแสงจันทร์นะครับบรรยากาศก็จะสดชื่นประมาณนี้เลยเปียกเลยอ่ะ
มันคือ snowman
ลงมาเลยลูก
เย็นมากเลย
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน อากาศดีอยู่ได้น้ำเย็นเย็นฮะ
น้ำเย็นมากเลย
น้ำเย็นชื่นใจขนาดเลย
โหสนุกมากเดินลงมาประมาณ5 นาทีก็ถึงอ่ะใช้เวลาไม่นาน
I love the way you kiss the way you run. I love the way we breathe since we're the one. I love the way you call me little child.
น้ำตกแสงจันทร์น้ำตกลงรู มาแล้วค่ะ เขาสิไปเล่นน้ำกันพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเขาไปเล่นน้ำกันเลยไป ตามมาเลยตามมาเลยจับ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 
วันนี้หนูตื่นเต้นแล้วพาหนูไป
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยวปลาลงก่อนก็ได้
จับเล่าลูก
สูงมากเลยกลัวจังเลย
ไปลูกไปค่อยๆย่าง โอ้
มามี
เท่าแล้วก็จับเล่าบัดที่ตานี่
จับราวนะลูกนะ
จับเล่าเด้อค่อยๆย่างเด้อ
ลงมาเลยลูก
ค่อยๆย่างเด้อลูกเด้อ
ไม่มีอะไรน่ากลัวใช่ไหมป๊าป๊า
เขาว่า120 เมตรก็ฮอด
เหรอ
ย่างลงไป120 เมตรก็ฮอดน้ำตกลงรู
มาเลยลูกมาตามมา แป๊บเดียวก็ถึงแล้วอ่ะ
ว้า วเห็นน้ำตกวะน่ะนะ
ตรงนี้มันมีไม้เลยยังจับไม่ได้
นี่นะครับถึงแล้วนะครับน้ำตกแสงจันทร์ อ้าวถึงแล้ว เดี๋ยวเราลองมาเอาขาจุ่มน้ำดู
แม่เล่าค่ะ
ว่าน้ำจะเย็นแค่ไหนโอเคไหม
โอเคมา
เอาตรงไหนดี
มองนี่ละ
มองนี่เลยเนาะ
นั่งลง
เอานั่งลงก่อน เอาเจมเองลองจุ่มน้ำดูดิ เป็นไงบ้าง
เอาขาลงไปบ้างล่ะย้ำลงไป อ้าวเย็นบ้าง
เย็นมากเลย
โอ้น้ำตกสวยมากเลยครับ น้ำไม่ลึกเลยนะ เล่นได้
ไม่เลยเด็กเล่นได้ได้หน่อยก็เล่น
มันก็ไม่ลึกนะ ลงไปเลยได้ไหม
โอ้ยเย็นสบายขนาดเลยละอ้องน้ำมันถึงอ่ะลงมันได้มาประมาณ120 เมตรก็หอด
ไม่นานนะ
ยางลงมาข้าวเดียวบ่พอหานาทีมีละอองน้ำออกมาน้ำพร้อมเห็นบ่นั่นปะ
ใช่
งามขนาดเลย
ลงไปเลยได้ไหมอ่ะ
ลงไปเดี๋ยว
เย็นไหมเย็นไหม
เย้
ดูเด็กมีความสุขกันใหญ่เลย
ไปเอาตรงนู้นไหมป๊อปมันถึงเห็น
ฮะ
เอามุมนั้นไหมมันถึงเห็นน้ำตก
เอาไปที่อื่นได้ไหม
ยืนดีๆนะน้องเจเหมียง
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกแสงจันทร์นะครับ หรือเรียกว่าน้ำตกลงรู อยู่ที่นี่น้ำลึกสุด 2 เมตร ตรงนี้จะตื้นหน่อยเด็กเล่นได้ แล้วก็ด้านบนเป็นโขดหิน บรรยากาศก็จะสดชื่นประมาณนี้เลย เอ๊ะเขาขึ้นไปแล้วเหรอ
เราไปหมดแล้ว
เขาก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับ เป็นโซนที่เด็กเล่นได้ กับโซนอีกโซนหนึ่งเป็นโซนที่ เขาห้ามไว้นะครับ ไม่ให้เล่น ตรงนี้จะน้ำลึกอันตรายนะครับ เราก็จะมาเล่นฝั่งนี้แทน เฮ้ยมีปลาด้วย มีปลาเห็นปลาไหม
ไม่เห็นค่ะ
มีปลาตัวเล็กอ่ะเดี๋ยวเราจะลองไปที่น้ำตกดูนะครับบรรยากาศตอนนี้
ป๊าบอก
อากาศเย็นสบายนะครับ
อายะน้ำเลยนะมันได้เลย
มาลูกมาค่อยๆเดินลูกพี่เขาเดินขึ้นไปข้างบนเลย เจ๊เหม่งตรงนี้มันจะลื่นนะระวังหน่อยนะ มา ค่อยๆเดินนะ เดี๋ยวป้าจะเดินลงไปนะ มันลื่นไหมอ่ะ ลื่นนะลื่น เข้ามาดิเข้ามาใกล้ดิ มา เข้ามา เดี๋ยวป้าจะลองขยับก่อนแป๊บนึง โอ้มันลึกอยู่เว้ยมันลึกมันลึกมันลึก มันลึกอยู่โอเค เออ ไป เดี๋ยวนะเหมิง โหเย็นมากเลย หนาวมาก เดี๋ยวขึ้นฝั่งก่อน น้ำตกลงรูนะครับ เย็นสบายเลย เปียกเลยอ่ะ
เดี๋ยว snowman มันคือ
โอเค
snowman ดูจะโยน snowman หนึ่งสอง
โยนเลย โยน 1 2 3
หนึ่งสองสาม
ย่างล่ะ
ขึ้นทางเดิมหรือยังไง
เออโบเอาน้ำล้างนะเอาล้างมือก่อนนิดนึง มีไม่จะเทใส่หน้าโบโบล้างหน้ามือรูปหน้านะหนึ่งสองสาม
ตอนนี้ทำการล้างหน้ากันอยู่นะครับ
โบเงยหน้าขึ้นหนึ่งสองสาม
แล้วน้ำหนูอ่ะ
เดี๋ยวของหนูเพิ่งของน้องสูงขึ้นมา ใช่ไหมไปขึ้นทางไหนขึ้นทางโน้นหรือขึ้นทางนี้ทางนี้ก็ได้มั้งเนี่ย
ไป ได้ทางไหนก็ได้
ไปขึ้นทางนี้มาลูกมา
ไป ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับนะครับ
เรากำลังจะกลับแล้วนะคะขวัญไอ้ขวัญมาขวัญจะมิงกลับบ้านนะลูกนะ
ยังวางแผนไม่ถูกนะว่าจะไปไหนดี
ไป เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนไปล้างโต๊ะก่อนนะป้าเนาะ
ล้างตัวตรง
ล้างโต๊ะให้มันสะอาดก่อนอยู่หลังรถมีเอาน้ำมาอยู่
ไหนอ่ะ ตรงไหนอ่ะ
น้ำตกแสงจันทร์นะครับก็
แม่เอาน้ำมาคนมาบ่หลายอากาศดีอยู่ได้น้ำเย็นเย็นฮะ
น้ำเย็นมากเลย
น้ำเย็นชื่นใจขนาดเลย มีแห้งนั่นโตลงไปต่ำไอ้เจ้าหมิงจีโบโตลงไปมีแห้งยาวๆเลยฮะ ป้ามีแห้งนี่เนาะป้าได้เล่น
โอ้สนุกมาก
สนุกไหมเจ้าหมิงจีโบ
สนุกมากเลยค่ะมวน
มวนบ่ลูก
นี่ดูบรรยากาศ
จ้า มวนจ้า
มวน โอ้ย มันก็เดินขึ้นเดินลงบ่ไก่เนาะป้าเนาะ
ไม่ไกลใกล้ๆเอง
เดินขึ้นเดินลงบ่ไก่
เดินลงมาประมาณ5 นาทีก็ถึงอ่ะ ใช้เวลาไม่นาน
120 เมตรสัมผัสละ มาลูกมาเร็วๆ
กี่เมตรเนี่ย
บันไดทางขึ้นก็ไม่ค่อยชันเนาะ
บ่ชันยางสำบายอยู่
เดินขึ้นสบายๆ แล้วก็มีราวจับบันไดให้ ไม่ต้องกลัวตกเลย
บ่ต้องย่านตกเลย คน นักท่องเที่ยวกับบ่หลายเด้เนาะป้าเนาะ
ไม่วันนี้มาไม่เยอะ
มาบ่หลาย เมื่อกี้นี่ก็มีแต่บ้านเฮาฮะ มีแต่ครอบครัวเฮาว่าบ่
ใช่
เขากำลังลงไปเมื่อกี้นี่หนึ่งครอบครัวหนึ่ง
โอ้แต่ขาขึ้นนี่หนักขาจริงๆขนาดไม่กี่ขั้นนะนี่
โอ้ปวดขา โอ้ย โอ้ย
ปวดขาไหมลูก
เอาขาสายไปน้ำแน่ขาขวาเอ้ย ป้า
ฮะ
ถ้ามันมีห้องน้ำป้าพาลูกไปล้างบ่ล่ะหรือว่าสิเอาน้ำล้างรถถอดเสื้อผ้าล้างเลย
ถ้ามีก็พาไปก็ได้
สิมีห้องน้ำไหมนะ
ไปล้างห้องน้ำเขาเลย
I love the way you kiss, the way you run. I love the way we breaths is with the one. I love the way you call me little child.